หลังก็เปิดร้านที่นั่นแหละ อยู่ลงใต้ครับลงใต้ไปเจอตะเภาแก้วสิทธิ์มาวินครับ ก็น้ำหนักเบาครับคนละหนึ่ง ไฟ แก้มไปโดนลงได้เฉย ไม่ได้ตั้งใจลง ลงมาดิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเฟรดี้เฟเทคครับ
ต้องบอกว่าเพิ่งรับรางวัลสดๆร้อนๆเลย
ครับ
อ่ะพูดเรื่องรางวัลก่อน ยังไงบ้างน้องกับรางวัลนี้ที่ได้รับมา
ก็ดีใจครับมันเป็นรางวัลใหญ่ครับก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะได้ครับ
อืม
ก็เป็นเกียรติมากครับ
สถิติเรายังไงบ้างอ่ะสี่ไฟต์หลังสุดเนี่ย
ก็ชนะสามแพ้หนึ่ง
แพ้ใครแพ้หนึ่ง
แพ้ตะเภาแก้ว
อืมแล้วก็ชนะแสงมณี
ปะชนะยอดเหล็กเพชรฤทธิ์เทวดาแล้วก็หนึ่งล้านเล็กครับ
ใช่เลยเพชร อ๋อเขานับเขานับสี่ไฟต์นั้น
ครับ
ก็ได้รางวัลนี้มา
ครับ
ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุดของเราเลยนะ
ใช่ครับ
ยังไงบ้างตอนรับรางวัลเนี่ย ตอนนั้นรู้สึกอยากขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณครับก็ขอบคุณผู้สื่อข่าวแล้วก็เสี่ยบรรจงเสี่ยเปรมแล้วก็ปาชุนพี่เบียร์ครับ ขอบคุณทุกคนเลย
อืมก็หลังจากรางวัล ต้องทำหน้าที่ ให้เต็มที่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับแล้วหน่อย
ก็ฝากแฟนๆนะครับช่วยเป็นกำลังใจครับจะตั้งใจซ้อมให้มากกว่าเดิมนะครับก็จะ ทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับมีความอยากจะเป็นสองปีซ้อนไหม เหมือนรุ่นพี่คนเดินที่อนุวัฒน์แก้วสำเร็จเลยนะ
ยังไม่ได้หวังมากแค่ตั้งใจซ้อมให้ต่อยออกมาให้ดีพอ
ต้องบอกว่าภาคที่สาม ล่องใต้ อย่างไรบ้างเจอตะเภาแก้วเนาะ
ก็น่าจะออกมาเกมลูกเกมคล้ายๆแบบเดิมนะครับเขาก็ต้องเดินมา
รูปแบบเดิม
แล้วก็จะ ครับแล้วก็ต้องดักออกอาวุธอยู่ที่ว่าเรา หมดหรือเปล่าปลายๆครับ
เอ่อไปที่แล้วที่ได้ดำเนินทำไม่ได้ดีเลยวันนั้น วันนั้นนี่เราดูค่อนข้างจะขยัน ได้แก้มวยแก้ทางมันรอบนี้น้ำหนักไหนน้อง
น้ำหนักเดิมครับร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดเหมือนเดิม
ครับ
แต่ไปบวนกันที่สตูล
ครับ
สถิติล่องใต้เรายังไงบ้าง
ก็แพ้ครั้งเดียว
แต่ครั้งเดียวเราก็เป็นนักชกจาก
นานนะครับหลายปี
ใต้เหมือนกันก็ใต้เจอใต้อะ
ครับ ครับ
สุราษฎร์ดวลกับพัทลุง กองเชียร์เยอะไหมวันนั้น
เยอะอยู่แล้วครับ
อ่าก็มีที่บ้านไปดูแล้วแหละ
ใช่ครับ
การฟิตซ้อมที่แฟร์เทคเราเลือกกันคู่บ้างคู่ซ้อมบ้าง
ก็มีพวกเพชรเล็กพวกซุปเปอร์บอลครับตัวใหญ่
ก็ได้ได้ได้ลงนวมรถถังไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่นะก็รถถังก็ก็ปั้มอีกชุดหนึ่งแล้วกับนักรบอ่ะ
ครับ ก็ผมลงกับพวกฝรั่งตัวใหญ่ครับ
ฝรั่งเลยใหญ่ๆเลยคือแบบเพื่อไปพร้อมชนตะเภาแก้วเลย
ครับ
ก็ตอนนี้น้ำหนักเกินเท่าไหร่
ประมาณห้าโล
ห้าโลปล่อยปล่อยเราเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณหกเก้า
อ้าวฝากแฟนคลับสุราษฎร์แล้วก็แฟนคลับค่ายมวยแฟร์เทคหน่อยเนาะ
ก็ฝากพี่น้องแฟนเทคนะครับแล้วก็ชาวสุราษฎร์ครับก็วันที่เก้านี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะสู้ให้เต็มที่ครับ
โอเคนะไฟนี้แตกหักนะ
ครับ
ชนะไหม
ครับก็ต้องคิดว่าน่าจะผ่านครับ
โอเคน้องขอบคุณมาก